สิบเอ็ด นักสู้เดนตาย สิบเอ็ด นักสู้ไม่กลัวตายที่เหลือกับศึกการต่อสู้ ห้า คู่สุดท้ายในมหาศึกคนชนเทพ Record of Ragnarok นี้ เหลือใครอยู่บ้างใครมีประวัติโปรไฟล์เป็นยังไงบ้าง สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง KOMNA CHANNEL ครับผมคลิปนี้ครับเราอยู่กับการ์ตูนเรื่อง Record of Ragnarok ครับมหาศึกคนชนเทพหลังจากที่ผ่านพ้นในคู่ที่แปดและรู้ผลไปแล้วครับก็จะเหลือการต่อสู้อีกห้าคู่ด้วยกันครับซึ่งพอครบห้าคู่เนี่ยถึงจะเป็นจุดจบถึงจะเป็นการอวสานศึก Ragnarok ครั้งนี้อย่างแท้จริงนะโดยห้าคู่ที่เหลือครับก็จะเหลือนักสู้ที่ยังไม่ได้ต่อสู้นะครับทั้งจากฝ่ายเทพและฝ่ายมนุษย์เนี่ยสิบเอ็ดคนนะแบ่งเป็นฝ่ายเทพห้าคนและฝ่ายมนุษย์หกคนครับคือฝ่ายมนุษย์เนี่ยแม่งจะมีส่วนเกินนะผมเพราะว่า <laughs> มันมีเหตุการณ์พลิกล็อกนะครับเออฝ่ายมนุษย์เนี่ยมีผู้เข้าแข่งขันเกินมาคนหนึ่งก็มาจากการที่พระพุทธเจ้านั่นแหละครับย้ายจากฝ่ายเทพมาแข่งให้กับมนุษย์แทนนะครับมันก็เลยกลายว่าฝ่ายมนุษย์เนี่ยครับมีผู้เล่นล้นมาคนหนึ่งนั่นเองนะครับซึ่งก็ต้องรอดูต่อไปครับว่าไอคนที่จะหมดสิทธิ์แข่งหรือว่าอดแข่งเนี่ยจะเป็นใครกันนะนะมาดูกันหน่อยครับว่าเหล่านักสู้ที่เหลือครับใครกันบ้างนะที่กำลังจะได้ลงแข่งในรอบต่อไปในศึกต่อไปนะอ่ะขอเริ่มต้นที่ฝ่ายเทพกันก่อนเลยแล้วกันนะอย่างโอดินครับเทพสูงสุดของนอร์สครับโอดินเนี่ยก็เป็นเทพที่เราเคยเห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับในศึกแร็กนาร็อกครั้งนี้ครับในการ์ตูนเนี่ยเราก็จะเห็น character ดูแล้วเหมือนกับเป็นเทพที่โหดเหี้ยมเกรี้ยวกราดขี้ฉุนเฉียวอะไรเหมือนกันใช่ไหมครับโอดินมีท่าทีที่แบบโกรธแค้นพวกมนุษย์หน้าครับเพราะว่าพวกมนุษย์เนี่ยแบบฆ่าเทพกันไปแล้วหลายต่อหลายคนนะนะสำหรับแฟนๆการ์ตูนที่มีมุมมองต่อโอดินนะครับจากกระแสที่ได้รับมาจากกระแสที่เห็นนะครับก็ดูว่าโอดินเนี่ยแฟนๆก็จะจองกระถินกันไว้เยอะพอสมควรครับเพราะว่าคนเขาก็หมั่นไส้โอดินอะไรกันเยอะนะ แบบทำเป็นเก่งทำเป็นเก๋าทำเป็นห้าวนะครับทั้งๆที่ยังไม่ถึงคิวของตัวเองเลยอะไรแบบนี้นะสำหรับตำนานของโอดินหรือว่าที่เราเคยเห็นเคยรับรู้มาตามหนังอะไรครับก็จะดูแบบเป็นคุณพ่อใจดีใช่ไหมครับเป็นแบบบิดาแห่งทวยเทพนะครับมีความกล้าหาญองอาจมีความเก่งแข็งแกร่งนะเป็นบิดาเทพที่ปกครองโลกต่อหลายโลกนะยังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีพลังอะไรแต่ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาเทพนะครับก็เรียกว่ามันมีแววมีราศีของผู้ชนะตั้งแต่ก่อนแข่งแล้วนะเพราะว่า คนที่ถือว่าเป็นบิดาแห่งทวยเทพอีกคนนึงเหมือนกันอย่างซูสนะครับก็มีการแข่งไปแล้วแล้วก็ชนะไปแล้วด้วยเช่นกันครับถ้าเกิดว่าโอดินที่ถือว่าเป็นบิดาเทพนะแล้วถ้าดันทะลึ่งไปพ่ายแพ้กับฝ่ายมนุษย์มันก็จะดูแบบเสียฟอร์มดูแห้งๆหน่อยนะครับเออเพราะฉะนั้นผมก็รู้สึกแบบลึกๆนะครับว่าไม่รู้แหละว่าโอดินเก่งแค่ไหนหรือว่าคู่ต่อสู้ของโอดินเป็นใครนะแต่คือด้วยดีกรีด้วยความเป็นบิดาเทพนะมันมีแววชนะอยู่แล้วนะก็ต้องรอดูรอติดตามต่อไปครับอีกคนนึงครับโลกิครับเป็นเทพที่เราเกือบจะได้เห็นฝีไม้ลายมือความแข็งแกร่งเขาแล้วนะครับจากการที่เขาเนี่ยจะไปทะเลาะเบาะแว้งกับพระพุทธเจ้านั่นเองครับแต่ก็เลยครับยังไม่ทันจะได้ทะเลาะกันจริงๆจังๆสักเท่าไหร่ครับก็ต้องแยกย้ายกันไปก่อนนะเราจะเห็นว่าโลกิเนี่ยมีความสามารถที่เขาอะเรียกอาวุธมาจากมือของเขาได้ครับก็เหมือนกับมือของเขาเนี่ยมันเหมือนเป็นประตูมิติเหมือนเป็นหลุมแบ็คโฮอะไรสักอย่างประมาณนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามีความสามารถในการที่จะเปิดประตูมิติเรียกสิ่งของต่างๆนานาออกมาจากมือเอามาใช้โจมตีต่อสู้อะไรแบบนี้ได้หรือเปล่านะแต่อย่างหนึ่งที่เป็นที่สังเกตได้เลยคือโลกิเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบดีมี sense ดีคนหนึ่งเลยครับเพราะเขาก็ถือว่าเป็นคนแรกๆเหมือนกันนะครับที่จับสังเกตได้ครับว่าเอ๊ะศากยมุนีเนี่ยเป็นคนหักหลังหรือเปล่านะครับศากยมุนีเนี่ยให้ความร่วมมือกับพวกวาลคิรีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก็ปรากฏว่าเป็นทางด้านศากยมุนีแหละครับที่หักหลังทวยเทพจริงๆเลยนะถือว่าฉลาดมากๆมีไหวพริบดีมากๆนะสำหรับโลกิครับตามตำนานแล้วโลกินั้นจะเป็นเทพฝ่ายนอร์สครับเป็นคนที่มีความขี้เล่นมีความซุกซนมีความเจ้าเล่ห์แล้วก็มักที่จะสร้างปัญหาให้กับเหล่าทวยเทพอยู่ด้วยเหมือนกันครับนับว่าเป็นแบบตัวแสบตัวปวดอะไรแบบนี้นะซึ่งถ้าเกิดว่าใครดูหนังมาเวลครับเราจะเห็นว่าอ่ะโลกิก็จะออกแนวแบบเป็นตัวร้ายใช่ไหมครับมีความเจ้าเล่ห์เป็นเทพจอมหักหลังนะครับถ้า character ของโลกิเนี่ยเป็นเชิงแบบพวกมีความเหลี่ยมอะไรแบบนี้ครับก็บอกว่าเป็น character ที่มันก็มีความน่ากลัวเหมือนกันนะครับเพราะเราจะเห็นว่าอย่างตัวละครที่แบบมี character ความเหลี่ยมนะออกแนวมีลูกเล่นในเชิงตุกติกอะไรแบบนี้ครับมันก็สร้างปัญหาสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูได้อย่างมากครับเหมือนกับกรณีที่แจ็คเดอะริปเปอร์ต่อสู้กับเฮอร์คิวลิสได้เลยนะถ้าต่อสู้แบบตรงไปตรงมากับโลกินะครับแล้วตามเกมโลกิไม่ทันไปหลงเหลี่ยมโลกินะครับก็อาจจะเพลี่ยงพล้ำถึงขั้นพ่ายแพ้ก็เป็นได้นะนับว่าเป็นเทพที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับสำหรับโลกินะอพอลโลเป็นเทพที่เรายังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาครับยังไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลยโดยอพอลโลนั้นก็จะเป็นลูกของซูสคนหนึ่งเหมือนกันครับเป็นเทพที่มีตำนานมาจากกรีกครับได้ชื่อว่าเป็นเทพแห่งดวงอาทิตย์ครับแล้วก็ถูกเรียกในอีกหลายๆอย่างนะครับว่าเป็นเทพเจ้าแห่งดนตรีกวีศิลปะผู้พยากรณ์การยิงธนูเทพแห่งแสงและความรู้นะวีรกรรมของเทพอพอลโลผู้เป็นสุริยเทพนะครับก็จะมีอย่างเช่นการที่สามารถสังหารงูยักษ์ไทฟอนได้และสังหารยักษ์อาโลดาดีและอีฟิอาทิตได้นะเทพอนูบิสอันนี้ต้องบอกว่าน่าสนใจจัดๆเลยครับคือมาแนวฉีกเลยนะครับผมเทพอนูบิสนั้นจะมีลักษณะเป็นผู้ชายที่มีลักษณะเป็นสุนัขนั่นเองเขาเคยเป็นเทพแห่งความตายก่อนหน้าเทพโอซิริสมีความเชื่อว่าเทพอนูบิสเนี่ยมีบทบาทหลายอย่างครับอย่างเช่นช่วยในการดองศพให้ถูกต้องเป็นผู้รับมัมมี่ในหลุมศพเป็นสื่อกลางในการนำวิญญาณไปสู่สนามแห่งของขวัญจากฟ้าโดยใช้มือนั้นปกป้องมัมมี่รวมถึงทรงเป็นผู้ช่วยในการชั่งวิญญาณว่าวิญญาณดวงนั้นเนี่ยจะมีความผิดมากหรือเปล่าหรือว่าวิญญาณดวงนั้นเนี่ยจะเป็นวิญญาณที่มีความดีมากนะพอตัดสินเสร็จแล้วเมื่อวิญญาณนั้นถือว่าเป็นวิญญาณที่มีความบริสุทธิ์วิญญาณนั้นก็จะได้เข้าเฝ้าเทพโอซิริสเพื่อพิพากษาให้ไปสู่นรกแห่งวิญญาณใหม่แต่ถ้าเกิดว่าหากไม่บริสุทธิ์ก็จะถูกลงโทษอย่างโหดร้ายครับบังเอิญว่าหนังมาเวลเนี่ยเขาก็จะเพิ่งมีฮีโร่แบบแนวอียิปต์อะไรแบบนี้เหมือนกันครับเป็นเทพคอนซูใช่ไหมครับซึ่งอ่ะก็มีความแฟนตาซีมีความน่าสนใจนะครับก็เลยทำให้เทพอนูบิสนะ ที่จะถูกปล่อยออกมาสู้ในช่วงท้ายๆของศึกแร็กนาร็อกครับยิ่งมีความน่าสนใจขึ้นไปอีกนะครับว่าเทพอนูบิสใน story ของมหาศึกคนชนเทพนะครับจะมีเรื่องราวเป็นยังไงจะมีสไตล์การต่อสู้เป็นยังไงครับจะมีความแฟนตาซีที่ไม่แพ้ไม่น้อยหน้าคอนชูหรือเปล่านะเทพซุซาโนะโอะคงไม่ต้องพูดไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากนะเพราะว่าคนที่ติดตามการ์ตูนญี่ปุ่นก็น่าจะได้ยินเรื่องราวตำนานเทพซุซาโนะโอะกันมามากต่อมากแล้วนะครับและด้วยแบบโอ้โหเป็นเทพสายญี่ปุ่นนะผมคิดว่าถ้าเขาจะบิวแล้วก็เอาความอลังการมาใส่เทพซุซาโนะโอะนะมีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวเชียวนะครับอาจจะเป็นเทพที่แบบโหดๆเป็นเบอร์ต้นๆในบรรดาเหล่าเทพก็เป็นได้ครับเทพซุซาโนะโอะนี่ก็จะแวะเวียนแล้วก็ไปมีความเชื่อมโยงตามตำนานการ์ตูนญี่ปุ่นมาแล้วหลายต่อหลายครั้งหลายต่อหลายเรื่องนะครับเป็นเทพขึ้นหิ้งของการ์ตูนญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้นะตำนานสุดยิ่งใหญ่เลยก็คือเทพซุซาโนะโอะนั้นสามารถปราบอสุรกายยักษ์ยามาตาโนะโอโรจิได้ครับก็จะเป็นงูใหญ่ยักษ์มีแปดหัวแปดหางครับเป็นวีรกรรมอันเลื่องชื่อของเทพซุซาโนะโอะนั่นเองนะมาดูทางด้านฟากฝั่งมนุษย์กันบ้างครับเริ่มต้นด้วยโอคิตะโซจิครับเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้ต่อสู้นะแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็เคยเกือบจะได้มีซีนต่อสู้แล้วนะถือว่าเป็นตัวละครที่ยังไม่ได้เข้าสู่ศึกการต่อสู้แต่ถือว่ามีซีนเยอะมากนะครับทั้งเกือบจะไปทะเลาะกับชาวบ้านชาวช่องเขาแล้วก็เป็นคนที่ปรากฏตัวออกมาแล้วก็มีการเฝ้าดูการต่อสู้ผ่านจอมอนิเตอร์อย่างใกล้ชิดครับมีซีนบ่อยกันพอสมควรครับจนชวนรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าโอคิตะโซจิคนนี้เนี่ยกำลังจะได้ต่อสู้ในรอบต่อไปหรือเปล่านะเพราะว่าซีนมันเยอะมากจริงๆนะในตอนที่เขาปรากฏตัวออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าดวงตาของเขาเนี่ยมีการเปล่งประกายอะไรด้วยนะครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมีความสามารถพิเศษในการใช้ดวงตาหรือเปล่าครับโดยที่มันผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวละครที่มีความสามารถพิเศษด้านดวงตานี่ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะทั้งอดัมนะครับทั้งพระพุทธเจ้าครับหรือแม้แต่แจ็คเดอะริปเปอร์นะก็เลยน่าสนใจครับว่าหนึ่งในความสามารถพิเศษของโอคิตะโซจินั้นจะเป็นดวงตาเหมือนกับชาวบ้านชาวช่องเขาหรือเปล่านะครับแล้วความสามารถพิเศษด้านการใช้ดวงตานะจะเป็นพลังในรูปแบบไหนครับตามประวัติศาสตร์จริงโอคิตะโซจินั้นเป็นหัวหน้าหน่วยที่หนึ่งของกลุ่มชินเซนงุมิกองกำลังตำรวจพิเศษในโตเกียวในยุคบากุมัตสึเป็นนักดาบที่มีฝีมือมากที่สุดคนหนึ่งในกลุ่มชินเซนงุมินั่นเองครับเพราะฉะนั้นสำหรับความสามารถของเขาคงเดาไว้ง่ายๆก่อนนะครับว่าอาจก็คงเป็นเรื่องการใช้วิชาดาบกระบวนท่าดาบอะไรประมาณนั้นนั่นแหละนะคนต่อมาครับนอตราดามุสครับเฮ้ยคนนี้ก็ถือว่าหลังๆเริ่มที่จะมีซีนอะไรกับเขาบ่อยเหมือนกันนะครับเพราะถ้าเกิดว่าใครตามมังงะนะครับก็จะเห็นว่านอตราดามุสเนี่ยครับพอปรากฏตัวออกมาแล้วก็มีการเฝ้าดูการต่อสู้ของเทต้าแล้วก็บิลซีบับอย่างใกล้ชิดเหมือนกันครับซึ่งเราก็จะเห็นปฏิกิริยาท่าทางต่างๆของนอตราดามุสนะเป็นตัวละครมีความน่าสนใจตรงที่รุนฮิลเนี่ยบอกว่าเขาคนนี้เนี่ยเป็นโจ๊กเกอร์ฝ่ายมนุษย์เป็นหนึ่งในตัวอันตรายของฝ่ายมนุษย์เลยก็ว่าได้ครับก่อนที่จะเริ่มศึกสงครามแร็กนาร็อกครับเป็นคนที่แสบมากครับเพราะว่าเขาคนนี้เนี่ยเคยพยายามที่จะทำลายสะพานบีฟลอสด้วยนะครับโดยไอ้สะพานบีฟลอสเนี่ยมันเป็นการเรียกในมังงะฉบับภาษาไทยครับคิดดูเลยกันครับว่า ยังไม่ได้ทำการเวลุนนะครับยังไม่ได้มีการใช้สามตาเทพแต่อย่างใดแต่ว่ามีแนวคิดที่จะทำลายสะพานบีฟอร์สนะครับแสดงว่าพลังเจ้านี่ก็คงจะเก่งแข็งแกร่งมากๆระดับหนึ่งเลยแหละนะซาคาตะคินโทกิคนนี้ก็น่าสนใจครับเขาได้มีบทบาทโผล่ปรากฏตัวมาแวบหนึ่งครับจากการที่เขาเนี่ยไปพูดคุยกับพระพุทธเจ้าครับก็ดูว่าสองคนนี้เนี่ยจะรู้จักสนิทสนมกันดีเหมือนกันนะโดยคินโทกินั้นได้รับการไหว้วานจากพระพุทธเจ้านะครับว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยอยากจะพบเจอซิกฟรีกนะครับซิกฟรีกเนี่ยจะเป็นคนที่ทำให้มหาสงครามแร็กนาร็อกครั้งนี้ต้องสั่นสะเทือนนั่นเองนะอ่ะประมาณนั้นครับเรื่องราวตามประวัติศาสตร์ของเขาคินโทกินั้นถูกกล่าวว่าเป็นหนึ่งในซามูไรที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ครับคาดว่าน่าจะเกิดในช่วงยุคเฮอันตั้งแต่เกิดมาเขาถือว่าเป็นเด็กที่มีความมหัศจรรย์อย่างมากมีพละกำลังมากกว่าเด็กปกติทั่วไปว่ากันว่าตั้งแต่เขาอายุยังไม่ถึงขวบนะครับสามารถเดินแล้วก็วิ่งได้แล้วนะโดยการที่เขามักจะวิ่งเล่นและอยู่ในเขาเนี่ยเขาจึงสามารถพูดคุยและสื่อสารกับพวกสัตว์ได้อย่างน่าอัศจรรย์เลยเขามีความสนิทกับสัตว์และเขาก็มักจะเล่นซูโม่กับพวกสัตว์และก็สามารถชนะพวกสัตว์ต่างๆได้แทบทั้งหมดเลยนะเขาได้รับขวานเป็นของขวัญวันเกิดจากแม่ของเขาแต่ก็ได้รับการกำชับว่าขวานเนี่ยเป็นสิ่งอันตรายนะถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเอาไปทำลายผู้อื่นผลงานที่นับว่าโดดเด่นมากๆสำหรับตัวเขาเลยคือเขาเนี่ยสามารถสังหารยักษ์ชูเทนโดจิลงได้ครับโดยตามตำนานกล่าวว่าในยุคเฮอันนะครับมีการปรากฏตัวของยักษ์โบราณขึ้นมาที่แบบมีความแข็งแกร่งเป็นอย่างมากนะคอยดักปล้นชิงสังหารผู้คนที่ผ่านทางมาทางแถวภูเขาโอเอะสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้คนในเวลานั้นเป็นอย่างมากก็โดนทางด้านคินโทกิเนี่ยปราบอะไรกันไปนะกษัตริย์ลีโอไนดัสแค่ฟังชื่อก็ดูตึงแล้วนะครับเพราะว่ากษัตริย์ลีโอไนดัสเนี่ยเราก็อาจจะเคยได้ยินชื่อหนังเรื่องขุนศึกสามร้อยผ่านหูผ่านตากันบ้างครับโดยตามตำนานจริงกษัตริย์ลีโอไนดัสก็เป็นตามในหนังที่เขาหยิบยกมาสร้างนี่แหละครับกษัตริย์แห่งสปาร์ตาเจ้าของตำนานผู้นำทหารสามร้อยนายมาตั้งรับการลุกลานจากกองทัพเปอร์เซียนับแสนเป็นเรื่องราวที่ถูกกล่าวขานมาหลายพันปีเลยล่ะครับเป็นกษัตริย์นักสู้ที่มีความกล้าหาญมีความเก่งด้านการรบและไม่กลัวใครครับแหมก็เรียกว่าเอาทหารสามร้อยนายไปต่อสู้กับทหารนับแสนนะผม อะไรจะสุดกันเบอร์นั้นนะนะก็น่ารอน่าติดตามเหมือนกันนะครับสำหรับกษัตริย์ลีโอไนดัสนะนะซีโบเฮลแฮร์ครับพลซุ่มยิงชาวฟินแลนด์ที่มีการบันทึกว่าเขาใช้ปืนไรเฟิลเนี่ยในการฆ่าศัตรูมากถึงห้าร้อยห้าคนนะครับซึ่งเป็นสถิติที่สูงสุดตลอดกาลในเหล่าบรรดาพลซุ่มยิงในสงครามใหญ่เลยครับอาจเรียกได้ว่าเขาเป็นหน่วยซุ่มยิงเป็นไรเฟิลที่เก่งที่สุดที่แม่นที่สุดในประวัติศาสตร์ก็ได้ครับคือคิดดูแล้วกัน ฆ่ามาแล้วห้าร้อยกว่าคนเนี่ยพระเจ้าช่วย เก่งเกินนะโหดเกินนะนอนหลับในแต่ละวันได้ไงวะวันหนึ่งเขาต้องฆ่าคนกี่คนวะเนี่ยทั้งชีวิตฆ่าคนห้าร้อยกว่าคนแบบ <laughs> <laughs> แค่คิดก็สยองแล้วนะตบยุงตีแมลงนี่ยังว่าไปอย่างนี้นี่ฆ่าคนห้าร้อยกว่าคนนะโอ้อะไรจะขนาดนั้นนะเขาสร้างวีรกรรมในสงครามฤดูหนาวนะครับเขาก็เลยมีฉายาว่า White Death หรือว่าความตายสีขาวนะผมโคตรโหดนะครับก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าสนใจเสียเหลือเกินนะครับว่าจะเก่งโหดสัตว์รัสเซียแค่ไหนนะรัสปูตินจากรัสเซียได้ชื่อว่าเป็นนักบวชปีศาจครับเป็นนักบวชที่ออกแนวมีไสยศาสตร์มีความสามารถที่เหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับประวัติแล้วก็เรื่องราวเขานั้นไม่ค่อยจะดีอะไรสักเท่าไหร่นะครับออกแนวเป็นสาย dark ไปเลยอะนะทั้งฆ่าไม่ตายมีภาพลักษณ์คล้ายๆเป็นพ่อมดหมอผีมีความเหนือธรรมชาติอะไรแบบนี้นั่นเองนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าความสามารถของเขาเนี่ยจะออกมาแนวแบบเป็นพ่อมดแนวการใช้เวทมนต์อะไรหรือเปล่าอะนะพูดถึงเรื่องการต่อสู้ครับอันนี้ขอเดาเล่นๆแล้วกันนะครับตอนนี้ผมอยากเห็นการต่อสู้ที่เรียกว่าไงอ่ะมันมาจากชนชาติเดียวกันมาจากตำนานเดียวกันมาต่อสู้บู๊ล้างผลาญกันเองนะครับซึ่งพอเอามาจับคู่เนี่ยก็จะมีทางด้านอพอลโลครับตำนานเทพฝั่งกรีกนะครับผมอยากจะให้ต่อสู้กับลีโอไนดัสกษัตริย์สปาร์ตาที่เป็นตำนานจากทางด้านฝั่งกรีกเหมือนกันนะเออก็แบบว่าเทพกรีกกับกษัตริย์กรีกต่อสู้กันก็น่าสนใจดีนะหรือทางด้านฟากฝั่งญี่ปุ่นครับเทพซูซาโนโอะครับอยากจะให้ต่อสู้กับโอคิตะโซจินะครับหรืออีกคนหนึ่งก็คือซาคาตะคินโทกินั่นเองครับก็จะเป็นทางด้านฟากฝั่งญี่ปุ่นเหมือนกันครับอ่าเทพญี่ปุ่นต่อสู้กับสุดยอดซามูไรญี่ปุ่นนะส่วนทางด้านอนูบิสครับเทพแห่งความตายจับคู่ต่อสู้กับรัสปูตินดีไหมนะเออแบบสาย dark อะไรแบบนี้ครับผมจับมาต่อสู้บู๊ล้างผลาญกันเองนะครับก็เป็นอะไรที่น่าสนใจดีนะ <laughs> อันนี้ก็แบบเดาเล่นๆลองจับคู่เล่นๆนะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะอ่ะคิดเห็นยังไงครับคิดว่าอยากจะให้ใครเผชิญหน้าต่อสู้กับใครนะก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกเช่นเคยนะการต่อสู้อีกห้าคู่ที่เหลือก็เชื่อว่าคงยังไม่ได้จบอะไรง่ายๆหรอกนะครับก็คงต้องใช้ระยะเวลากันอีกสักพักหนึ่งเลยครับกว่าที่จะไปถึงปลายทางของการ์ตูนเรื่องมหาศึกคนชนเทพนี้ครับและยิ่งถ้าเป็นแบบคู่สุดท้ายที่จะเป็นคะแนนแต้มสุดท้ายที่แบบว่าจะเป็นคะแนนตัดสินนะครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะอะไรแบบนี้นะในช่วงเวลานั้นครับอาจจะมีการพลิกล็อกนะครับอาจจะมีใครเล่นนอกเหนือกติกาอะไรกันอีกก็เป็นได้นะอ่ะก็ว่ากันไปก็รอดูติดตามกันต่อต่อไปแล้วกันนะและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองครับกับการพูดถึงโปรไฟล์สั้นๆนะครับผมสำหรับเหล่านักสู้ที่เหลือครับมีทั้งคนที่ปรากฏหน้าปรากฏตามาให้เราได้เห็นแล้วและบางตัวละครเราก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเขาเลยนะขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรด KOMNA Channel ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ